สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ปัญหาวัวชนกันในคอกนะครับ เป็นปัญหาใหญ่ที่สร้างความเสียหายให้กับคนเลี้ยงวัวได้อย่างไม่น้อยนะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาวัวผมแท้งหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าถูกวัวชนนี่แหละครับ ชาวบ้านมักจะแก้ปัญหาวัวชนกัน โดยการแยกคอกแบบคอกเดี่ยวนะครับ การเลี้ยงวัวแบบแยกคอกเดี่ยวนั้นนะครับ สามารถช่วยแก้ปัญหาวัวชนกันได้ก็จริงนะครับ แต่มันก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ และอาจจะนำมาซึ่งปัญหาอีกหลาย ๆ อย่างต่อเนื่องมานะครับ ปัญหาที่ผมเจอโดยตรงนะครับ จากประสบการณ์ของผมโดยตรงก็มีดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งก็คือเป็นการใช้พื้นที่คอกอย่างไม่คุ้มค่านะครับ คอกใหญ่ของผมนะครับ หน้ากว้าง สามสิบ เมตร ลึก ห้า เมตรนะครับ แบ่งเป็น สิบ ช่วงเสานะครับ ถ้าหากว่าผมจะกั้นห้องเลี้ยงวัวแบบแยกคอกนะครับ ก็จะได้อยู่ สิบ ห้องเลี้ยงวัวได้แค่ สิบ ตัวนะครับ แต่ถ้าผมเลี้ยงแบบรวมคอกนะครับ เป็นคอกรวมแบบนี้นะครับ ผมจะสามารถเลี้ยงวัวได้อย่างน้อย สิบห้า ตัวนะครับ หรือถ้าเกิดว่าวัวเนี่ยไม่มีปัญหาชนกัน ผมอาจจะเลี้ยงได้ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตัวเลยทีเดียวนะครับ ปัญหาข้อที่สองก็คือเป็นการเพิ่มงานสร้างภาระงานเพิ่มเติมอย่างไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเราเลี้ยงวัวแบบแยกคอกนะครับ วัวหนึ่งตัวเนี่ยเราก็ต้องให้ฟางให้อาหารให้ฟางแล้วก็ให้น้ำนะครับวัวเรามีวัวสิบตัวเลี้ยงสิบห้องนะครับ เราก็ต้องให้สิบครั้งนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบคอกรวมนะครับ ฟางเนี่ยเราก็สามารถให้เป็นฟางรวมได้นะครับวัวทุกตัวก็มากินฟางที่เดียวกันได้ น้ำก็เหมือนกันนะครับ เรามีที่ให้กินน้ำได้จุดสองจุดวัวก็สามารถที่จะมากินด้วยกันได้นะครับ เราทำงานจุดเดียวเราก็สามารถดูแลวัวได้ยี่สิบตัวในคอกนี้นะครับ ปัญหาข้อที่สามนะครับวัวที่เลี้ยงแบบแยกคอกนะครับ จะกินไม่ดีจะเลือกกินมากกว่าวัวที่ เลี้ยงแบบคอกรวมนะครับทั้งนี้ก็เพราะว่ามันไม่มีการแข่งขันกันนะครับ ปัญหาข้อที่สี่นะครับก็คือวัวเนี่ยจะป่วยง่ายนะครับ วัวที่ถูกขังแยกนะครับ จะมีสุขภาพจิตไม่ค่อยดีนะครับ เขาไม่ค่อยชอบจะเดินนะครับ อย่างคอกของผมเนี่ยนะครับที่ผมเคยแยกกั้นไว้นะครับ ห้องหนึ่งเนี่ยกว้างสามเมตรลึกห้าเมตรนะครับ พื้นที่เนี่ยสิบห้าตารางเมตร ถือว่ามีพื้นที่ที่กว้างขวางมากนะครับสำหรับวัวตัวหนึ่ง แต่พฤติกรรมของวัวนะครับที่ถูกเลี้ยงแบบ แยกคอกนะครับเขาจะไม่ค่อยเดินนะครับ เขาก็จะยืนจะนอน จะกินจะขับถ่ายอยู่ในที่เดิมๆนะครับ จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาแข้งขาอ่อนแรงนะครับ แล้วก็นำไปสู่ปัญหาวัวล้มได้นะครับ จากปัญหา ที่กล่าวมาแล้วขั้นต้นนะครับ ผมจึงแก้แก้ไขปัญหาวัวชนกันด้วยวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับ สาเหตุที่วัวชนกันในคอกนะครับ มีสาเหตุหลักๆอยู่สองสาเหตุใหญ่ๆนะครับ สาเหตุที่หนึ่งก็คือเป็นการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งในฝูงนะครับวัวเป็นสัตว์รวมฝูงเป็นสัตว์สังคมนะครับ ซึ่งในโครงสร้างของฝูงวัวเนี่ยนะครับ ก็จะมีจ่าฝูงแล้วก็มีลำดับไล่ๆรองลงมานะครับ ซึ่ง ในแต่ละลำดับเนี่ยก็จะมีการแข่งแย่งชิงกันนะครับวิธีการที่เขาแย่งชิงกันก็คือจากการชนกันนั่นเองนะครับวัวใหญ่นะครับวัวที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับก็จะมีพฤติกรรมในการชนกันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งกันสูงนะครับอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับคอกวัวตัวนี้นะคอกวัวนี้นะครับเป็นคอกวัวใหญ่ของผมนะครับก็ผมจะใช้เลี้ยงวัวใหญ่นะครับวัวที่มีลูกแล้วให้ผลผลิตแล้วนะครับซึ่งขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัวท้องอยู่จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีการชนกันค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าวัวใหญ่เนี่ยจะมีนิสัยส่วนตัวนะครับแล้วก็จะมีความต้องการมีการแข่งขันในในลำดับขั้นในตำแหน่งสูงนะครับสาเหตุอันดับสองก็คือเรื่องของการ แข่งแย่งอาหารกันนะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเราจะให้อาหารมากหรืออาหารน้อยนะครับ ออยู่ที่ว่าถ้าวัว ที่เป็นจ่าฝูงหรือลำดับขั้นที่สูงกว่านะครับเขาก็จะอยากกินก่อนนะครับดังนั้นเขาก็จะไล่ตัวอื่นไม่ให้ได้กินอาหารนะครับแต่สำหรับวัวคอกเล็กของผมนะครับที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นวัวที่ผมใช้เลี้ยงวัว วัววัยรุ่นนะครับที่ผมเพิ่งซื้อเข้ามานะครับโดยผมเนี่ยจะเน้นซื้อวัวที่เป็น รุ่นหย่านมไปจนถึงอายุประมาณสักหนึ่งขวบนะครับเราจะเห็นได้ตามคลิปเลยนะครับว่าการแข่งขันเขานั้นจะมีน้อยกว่านะครับการชนกันจะมีน้อยกว่ามากและเขาก็สามารถยืนกินใกล้ๆกันได้นะครับจากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงวัวมาเนี่ยเกือบจะสี่ปีนี่นะครับผมพอจะสรุปวิธีการมาตรการที่ผมใช้ในการป้องกันปัญหาวัวชนกันได้ดังนี้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับ เลือกซื้อวัว เด็กๆนะครับวัวเด็กมาเลี้ยงนะครับเพราะวัวเด็กเนี่ยยังไม่มีนิสัยเป็นการส่วนตัวนะครับเวลาเอาเข้ามารวมฝูงกันเนี่ยเขาก็จะปรับตัวเข้าหากันได้ง่ายนะครับเขาจะไม่ชนกันแล้วก็จะไม่มีการแข่งขันกันสูงสักเท่าไหร่นะครับวิธีการที่สองก็คือ คัดแยกคอกนะครับให้วัวที่มีลักษณะของการแข่งขันไม่สูงนะครับอยู่ด้วยกัน วัวตัวอ่อนๆนะครับก็จะอยู่ด้วยกันวัวตัวไหนที่เก่งๆแข็งๆนะครับก็ให้อยู่ด้วยกันนะครับวิธีการที่สามก็คือทำคอกให้กว้างโล่งนะครับถ้าวัวมีการไล่ชนกันเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้มีการหลบหลีกกันได้มากกว่านะครับวิธีที่สี่ก็คือเลือกวัสดุประเภทไม้ในการทำคอกนะครับทางนี้ก็เพราะว่า เราหลีกเลี่ยงการชนกันของวัวไม่ได้นะครับมันจะต้องมีการชนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาวัวชนกันเนี่ยถ้าเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับมีโอกาสที่แข้งขาของวัวเนี่ยนะครับจะไปติดกับเหล็กนะครับแล้วก็แก้ไขไม่ได้นะครับสุดท้ายวัวอาจจะแขนขาหักหรือว่าอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับแต่ถ้าเป็นคอกไม้เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้เร็วนะครับแค่ ค้อนอันเดียวตะปูอันเดียวเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับสามารถแก้ไขสามารถช่วยเหลือวัวได้อย่างทันท่วงทีนะครับช่วงนี้วัวราคาถูกมากนะครับโดยเฉพาะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงประมาณสักเดือนตุลาคมนี่นะครับวัวเนี่ยจะถูกมากราคาถูกมากนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่สนใจอยากจะตั้งฟาร์มเลี้ยงวัวนะครับ แนวทางของผมก็คือผมจะเลือกซื้อวัวเด็กนะครับวัวที่อายุประมาณไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยนะครับหย่านมแล้วไม่เกินหนึ่งปีนะครับเอามาเลี้ยงรวมกันนะครับ เลี้ยงอ่า เป็นคอกรวมนะครับเพื่อเป็นการปรับพฤติกรรมหมู่ของวัวเนี่ยนะครับให้เข้าเข้ากันนะครับเราเลือกซื้อวัวช่วงนี้นะครับเราวางแผนเอาไว้ว่าถ้าสมมุติว่าเราวางแผนเอาไว้ว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้าเราอยากจะมีรายได้นะครับเราก็เลือกซื้อวัวที่เป็นวัวตัวผู้นะครับลูกวัวตัวผู้ ตอนนี้ถ้าเราซื้อรุ่นวัวอายุประมาณสักหนึ่งปีเนี่ยนะครับเอามาเลี้ยงหนึ่งปีอีกหนึ่งปีข้างหน้าเขาจะมีอายุประมาณสองปีนะครับซึ่งเป็นอายุที่พอเหมาะพอสมควรสำหรับการนำเข้าขุนนะครับลูกวัวอายุประมาณหนึ่งปีนะครับช่วงนี้เนี่ยราคาประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นวัวชาโรเล่ลูกผสมชาโรเล่ก็อาจจะราคาดีกว่านิดนึงนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับ ถ้าเลี้ยงหนึ่งปีนะครับอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีอายุประมาณสองขวบนะครับซึ่งสองขวบเนี่ยราคาวัวขนาดนี้นะครับก็จะมีราคาเนี่ยประมาณหมื่นกลางๆอย่างน้อยนะครับและถ้าเป็นลูกผสมชาโรเล่ที่โครงสร้างดีๆนะครับราคาเนี่ยจะไม่น้อยกว่า สองหมื่น เลยทีเดียวนะครับวัวเล็กวัวเด็กนะครับเรานำมาเลี้ยงรวมฝูงแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ด้วยกันได้ง่ายนะครับเห็นไหมครับสังเกตในคลิปนะครับว่าเขาจะกินด้วยกันต่อแถวเรียงกันชิดๆได้นะครับจะไม่มีการชนกันให้รุนแรงอย่างวัวในคอกใหญ่นะครับกุญแจสำคัญในการที่จะเลี้ยงวัวให้ประสบความสำเร็จเลี้ยงวัวแบบสะดวกสบายหรือเลี้ยงวัวแบบลำบากนะครับก็คือเรื่องของแหล่งอาหารนะครับ เราจะต้องเตรียมแหล่งอาหารเอาไว้ให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างผมเนี่ยผมเลือกวิธีการเลี้ยงวัวโดยใช้อาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับผมก็จะไม่ใช้หญ้าสดเท่าไหร่นะครับผมก็จะมีแปลงหญ้าสดเพียงแค่ สองถึงสาม ไร่เท่านั้นก็เพียงพอนะครับฟางก็เป็นวัสดุที่ช่วยได้มากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าฟางเนี่ยดูแลบริหารจัดการง่ายนะครับแต่เราก็ต้องรู้จักใช้ฟางให้เต็มประสิทธิภาพนะครับเปลือกมันล้างหมักยีสต์หรือว่ากากมันหมักยีสต์นะครับก็เป็นวัสดุที่มีประโยชน์มากในการเลี้ยงวัวนะครับต้นทุนก็ถือว่าไม่แพงนะครับเฉลี่ยตกประมาณไม่เกินกิโลละหนึ่งบาทนะครับผมทำเป็นบังเกอร์หมักเลยนะครับสะดวกสบายเรียบง่ายนะครับลงทุนครั้งเดียวลงทุนไม่เยอะนะครับบังเกอร์หมักกากมันล้างเปลือกมันล้างหมักยีสต์ของผมนะครับผมก็ลงทุนไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับสองห้องนะครับการหมักเปลือกมันล้างในบังเกอร์นะครับช่วยประหยัดแรงงานและประหยัดเวลาได้มากเลยทีเดียวนะครับประหยัดแรงงานกว่าการหมักด้วยถังหรือว่าการใส่ถุงเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ใช้ประโยชน์ยาวๆเลยนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ